เริ่มแล้ว ทีมนโมสีฟ้านะครับอ่าทีม นี่เดี๋ยวให้ดูทีม โอ้ เจอ Fighting กับทีมระยองปากน้ำนโมอยู่ระยองปากน้ำนะครับ นี่ สอง quarter quarter ละสิบนาที นี่ อาจจะอยู่ห่างหน่อย นี่นะครับ ขอบคุณโค้ชพีทนะครับ นี่โค้ชพีทให้โอกาสนะครับ ให้นโมมาร่วมการแข่งขัน อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ วันนี้นี่เจอกับพี่เขาวันนี้เราเจอกันในรุ่น สิบแปด ปี <laughs> เราถือว่าเราแบกน้ำหนักเยอะมากนี่รุ่น สิบแปด ก็จะประมาณนี้ม.ปลาย นี่ของเราก็จะประมาณนี้ไม่เกิน สิบห้า โอเคมาประสบการณ์ครับ ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น
กีฬาลงสนามได้เลยครับผม
นะประสบการณ์ทั้งนั้น ประสบการณ์ทั้งนั้น วันหนึ่งเราเราจะแข่งเก่งนี่ เราจะแข่งไวๆนะครับ เอ้นี่เอาเลย เริ่มแล้วนะครับนี่ครับ
หันหลังให้กรรมการนิดนึงนะครับ หลังให้โต๊ะกลางนิดนึงครับผม
นโมยังคงยึด ห้าผู้เล่น ตัวจริงอยู่ในเกมนี้นะครับ เมื่อกี้เกมเกมแรกแพ้ไปแล้วนโมทำไป สองเล
แป๊บนึงครับ
สี่คะแนน
เออสี่คะแนน
แล้วก็ได้กี่โทษนะ
ได้สามโทษไม่ลงเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตื่นตื่นอ่านี่แมตช์นี้น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ดู
มาแล้วครับ ตีเข่าออกไปครับผมในวันนี้
มาแล้ว โอ้
บอลออกไปนะครับผม
<laughs> จะเจอพี่จะเล่นยากหน่อย
บอลอยู่ที่ Fighting Girl ครับ
โอ้โหฟาวอีกแล้ว
มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับ เบอร์สอง เอ่อฟาวล์หนึ่งครับ สองคะแนนไม่ลงครับ
อ่าได้ฟาว
บอลออกครับผม
ได้ออกฟาว อ๋อได้ฟาวได้ฟาว
เปิดบอลโดยระยองวิทย์ปากน้ำครับ
อ่านโมได้ส่ง อ่า เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ
นะครับจังหวะนี้ ได้หรือไม่ ช็อตคล็อกใกล้หมดนะครับ โดน steal ครับ เปิดบอลมาเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดโอ้โหมีกำแพงรออยู่เป็นไงนะครับเจอกำแพงเข้าให้
เต็มเลยครับ
ไม่หยุดไม่หมูนะเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
กรรมการต้องเน้นนิดนึงนะครับ มีการฟาวเกิดขึ้น
อ่าได้ฟาว นโมได้ฟาวโอเค
เอ็ดครับ เนี่ยวิปากน้ำทำไง สองคะแนนไม่ลงครับ rebound ได้ไหมใส่มาแล้วครับจังหวะนี้
มาแล้ว
ส่งมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดหลุดเดี่ยวมาแล้วจังหวะนี้
เรียบร้อยไม่เรียบ
แรงไปนะครับผมไม่เป็นไรครับ
อ้าว
ผมก็เลไม่ลงครับ
โอเค โอ้ใช้ได้ใช้ได้สูสีสูสี
เปิดบอลโดยไฟนิ่งเกิล
โอ้เราคิดว่าเกมนี้น่าจะขาดเนี่ย แต่มันเพิ่งเริ่มต้นเกมนะแต่ต้นเพิ่งเริ่มต้นเกม
มาแล้วจังหวะนี้ ไม่โดนห่วงนะครับ
อ้าว
ยังวิปากน้ำ เปิดบอลออกมาเบอร์เจ็ด ทำยังไง สองคะแนนไม่ลงครับผม
ไอ้ยาเรียบร้อย
แต้มยังคงสูสีครับผม ไม่ลงอยู่ดีครับ โตกลับเข้ามาได้ แต่โดน steal ต้องถึงห่วงนะครับจังหวะนี้ส่งถึงหัวสามคะแนน ไม่ถึงครับ
ไกลเกิน
ไม่เป็นไรครับมีให้ยิงอีกเยอะครับวางมาแล้วเบอร์ยี่สิบเอ็ดรุ่นเดียวเจอเหมือนเดิมครับ
ไปเร็วกลับไปกลับไป โอ้โห
เอาไม่ลง
ตอนนี้แต้มไปสามศูนย์แล้วนะ
ยังคงใช้แผนเดิมนะครับ หน้าสี่หลังหนึ่งครับโดน
อ่า
steal ไปแล้ว สองคะแนนไม่ลงครับ rebound ไว้ได้ออกบอลไหม ส่งมาข้างหน้าแล้ว สองเท่าครับจังหวะนี้ มาครับทูอย่างเดียวโดนไปอีกครับผม เริ่มไม่เป็นผลแล้วครับแผนนี้ มีการแก้เกมหรือเปล่า ยังคงใช้แผนเดิมครับผม สี่บวกหนึ่ง เอาเอาทำไงครับ กรรมการต้องเน้นนิดนึงนะครับจังหวะเมื่อกี้ โดน steal อยู่ดีครับมาครับได้วัดกันอีกแล้ว สามหนึ่งครับจังหวะนี้สามหนึ่ง ไม่ได้ครับผม โดน steal กลับคืนมาหรือเปล่าบอลออกไปครับเปลี่ยนตัวนักกีฬาเชิญลงสนามครับ มาครับผม สามคะแนนหรือเปล่า ยังครับโดน steal ไปครับ มาครับแต่ยังทิ้งไว้หนึ่งคนหายห่วงเรื่อง
เอา เอาเลยสูดเลย
มาแล้วครับสั่งลูกสูตรแล้วครับผม ทางโค้ชสั่งลูกสูตรมาแล้ว มาแล้วครับถูกสูตรหรือเปล่าไม่รู้แต่ยิงไปแล้วไม่ลงครับ มีการ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้นะครับผม
บอลบอล
สกอร์อยู่ที่ ห้าต่อศูนย์ครับ หมาครับจะตีไข่แตกหรือเปล่า โดนเส้นนะครับ Fighting Girl ได้ side ball ครับผม นี่ครับทิ้งไว้ทั้งบนทั้งหลัง อย่างละหนึ่งครับผม หมาครับติดชึ่ง สองคะแนน ไม่ลงครับเลยไปนิดเดียวโอ้โห rebound ได้สามตัวเลย ส่งกันผ่านแป้นครับจังหวะนี้ยังส่งกันอยู่ครับ ไม่ยังไม่มีใครยิงเลยครับจังหวะนี้
โมไม่ไปไล่ล่ะ
โดนโดน steal หรือเปล่ามีการฟาวครับ เบอร์หกสิบห้าสีขาวครับ
เอาฟาว
มาครับ คลุกคลิกครับผม โดน steal อยู่ดีครับเอาไม่อยู่ครับ ออกบอลหรือเปล่าข้างหน้ามาแล้วหกสิบห้า หกสิบห้าสองคะแนนหรือเปล่าส่งมา สองคะแนนเลยไป ได้ไหมได้ไหมเบอร์สิบ ส่งกลางกลางสองคะแนนแบ็คหรือเปล่าไม่ได้ครับผม ออกมาแล้วครับระยองวิทย์ปากน้ำจะได้ปลุกเดียวมาหรือเปล่า บาสไม่มีล้ำหน้านะครับผม ออกมาครับมาครับเพื่อนมาหน่อยมาหน่อย สกรีนหกสิบห้าสองคะแนนไม่ได้ครับ rebound ได้อีกไปแล้วครับสองคะแนนแต้มเริ่มไหลแล้วครับ อยู่ที่เจ็ดต่อศูนย์
ยังเลย
ไม่ลงครับ เอาบอลมาเบอร์สิบ
ไล่ไล่
เบอร์สิบเบอร์สิบ โอ้โหมาเรื่อยๆสองคะแนนชิวๆครับผม เก้าต่อศูนย์อยู่ครับตอนนี้
เอาไหมเอาไหมเอาบอลเลย ไปเลย
เวลาเหลือเก้าวินาที
ลุยเลยโม
เอาไงครับจังหวะนี้ สาม สอง หนึ่งสุดแรง นิดเดียวครับ
หมด quarter
หมดเวลาแข่งครึ่งแรกไปนะครับ
เริ่มแล้ว
กรรมการเอาบอลไปเลยครับ
ตอนนี้
เอียงฝั่งหกครับผม
ตอนนี้ เก้าต่อศูนย์ <laughs> quarter ที่สองโอเค สู้ไหม
กรรมการอย่านะครับน้องเข้าใจถูกแล้วนะครับ เปิดบอลมาแล้วครับ ใครจะได้ สกอร์แรกไปนะครับในครึ่งหลัง แกล้งทำบอลหลุดนะครับแล้วยิงสองแต้มลงมาแล้วผมเป็นแผนชัดๆครับจังหวะนี้
โมไปเลยไปเลย ไม่ต้องรอแล้วเขาพาขึ้นเอง
ออกบอลมาได้หรือเปล่าจังหวะนี้ ฝากไว้ยากครับโดนบล็อกไปครับจังหวะนี้ ต้องทำแต่เอาโดนแล้วโดน
เอา
steal ไปแล้วเบอร์หนึ่งวิ่งไปได้เลยครับไม่มีล้ำหน้า ไม่ต้องรอครับล้ำหน้าอ๋อเป็นแผนครับ เป็นแผนหรือเปล่า เล่นด้วยกลครับจังหวะนี้ มาครับยังได้อยู่ครับ สองคะแนนไม่ได้อยู่ดีครับ ยังไม่โดนห่วงนะครับผม โอ้โหได้อยู่ครับในวินาทีสุดท้ายเอาเรื่องครับ มาแล้วเดี๋ยวไว้ปากน้ำได้จังหวะตีคืนด้วยจังหวะนี้ ต้องมีแต้มแล้ว
อ่า
บอลออกครับ
ได้เราได้เรา
ยังได้ส่งบอลอยู่นะครับผม ออกบอลมาแล้วโดนแย่งเราโดนครับ ยังคงได้บอลอยู่ อ้าวลื่นครับเป็นแผนอีกหรือเปล่า เหมือนเดิมครับเป็นแผนครับทำจังหวะที่สวยขึ้นครับ เหลือร้ายจริงๆนะครับผม เปลี่ยนตัวนักกีฬาครับเชิญครับลงสนาม มาแล้วครับเล่นได้เลยครับผม จังหวะนี้ให้ไหมตรงกลางมาแล้วครับนิ่มๆเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดหลุดไป กรรมการต้องเน้นนิดนึงนะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ระยองวิทย์ปากน้ำ ได้หรือเปล่าสามคะแนน สองก็ได้ครับโดนบล็อกไปครับ ยังแย่งมาได้เบอร์ยี่สิบสองใช้แผนเดิมหรือเปล่าหลอกช้าครับไม่เอาแล้วครับจังหวะนี้ขอเร็วก่อน มาครับส่งตรงหน้าเลยหนึ่ง ไม่ลงครับผมเสียดาย เดี๋ยววิทย์ปากน้ำยังคงแย่งไว้ได้ยังคงไว้ได้ส่งมาเบอร์สองเบอร์สอง แต้มแรกจะมาหรือยังแต้มแรกยังไม่มาโดนแย่งกลับไปครับ มาแล้วครับเบอร์ยี่สิบสองคราวนี้จะหลอกช้าอีกไหมสองคะแนน เต็มเต็มครับดอกนี้ เอาเวลานอกครับผมโดยวิทย์ปากน้ำครับ มาที่ยังวิปากน้ำโอ้โดน steal ไปอีกครับมาแล้วพร้อมรออยู่แล้ว ส่งมาให้แล้ว รออีกเหมือนกันครับจังหวะนี้ ยังไงยังไงยังไง เอาละครับจังหวะนี้ แปดวินาทีครับผมไม่ทันครับผม เป็นบอลของ Fighting Girl ออกบอลมาครับจังหวะนี้ มาแล้วหลุดหรือเปล่า ไม่ลงครับ ยัง rebound กลับมาได้ ยังตีใครไม่แตกจังหวะนี้ มาสองคะแนนต้องมาแล้วยังไม่มาครับแปดมันเหนียวครับไม่รู้สักยันอะไร ลงมาแล้วผม สองคะแนนแรก มาครับแต้มไหลหรือเปล่าสองคะแนนสองคะแนนไหมเอาไงเอาดิหลอกไว้ดิเกือบแล้วโถ มาครับจังหวะนี้ไฟติ้งเกิร์ลตีกลับ ครับ เน้นเล่นช้าครับจังหวะนี้ดึงเกมนะครับ สองคะแนนหลุดมาง่ายๆไม่ได้ครับแต่ยัง rebound ไว้ได้ส่งมา ได้หรือไม่ไม่ได้ครับผมออกก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวนักกีฬาออกขอไป เป็นจังหวะนะครับโดนนะครับผม
โอ้โห
ต้องละเอียดนะครับผมเป็นนักบาสเกตบอล
มาแล้ว
พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ แต่เป็นแผนเอาคืนนะผม
เอาโห โดนกลับเลย
ปล่อยให้เฉยๆนะครับจังหวะนี้ ขอคะแนนหน่อยนะฮะ มาแล้วผมคะแนน กรรมการยังตกใจอยู่ไหมครับด้วยแผนเมื่อกี้เอาเรื่องมากครับผม ออกบอลมาได้ไหมได้แล้วไปต่อหรือเปล่าไปต่อหรือเปล่า
โดนสวนแล้ว
แพ้บริงนะครับผม
อ่าจาวลิน
ต้องละเอียดนะครับผมนักบาสเกตบอลครับ
อืม
มาแล้วผม มาแล้วหลุดมาหรือเปล่าสองคะแนน ไม่ได้ครับ
ชัดเลย
rebound ไม่ได้เข้ามือ ยัง rebound ได้ไม่ได้แล้วครับหมดโอกาสจังหวะนี้ยังไม่ปักน้ำลากขึ้นมา โดน steal โดน steal ลากมาต่อส่งไปข้างหน้าเบอร์สิบอ้าว
โอเคพอ
ออกไปโดยยังวิ ไม่ครับผมยังวิปากน้ำได้บอล เปลี่ยน มานะครับเปลี่ยนยกชุดนะครับ ต้องมีแผนอะไรอย่างแน่นอนแต่จังหวะนี้สองคะแนนหรือเปล่าแบ็คลงมาแล้วผม
โดนอีกแล้ว
เบอร์เจ็ดเจ็ด
อ้าว
ยังได้อยู่หรือเปล่าเบอร์ยี่สิบเอ็ดสองคะแนนลงไปครับ
โดนอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ไปไหนเลย
แต้มไหลเป็นน้ำ
ไหลยังกับสายน้ำ พี่ก็จะเล่นง่ายหน่อยวันนี้
เบอร์สิบโอ้โหโดนบล็อกไปแต่ยังเก็บไม่ได้ มีการฟาวล์เกิดขึ้น ยังไงครับ แอนวันครับผมจังหวะนี้ เบอร์สิบฟาวเบอร์
โดนโทษเหรอ
ลูกเดียวเท่านั้นนะครับผม
อ๋อโทษหนึ่ง
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มาแล้วผมบอลเดียวเท่านั้น มาแล้วโอ้โหคมๆครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ไม่ได้นะครับใจเย็นครับผม
เออขอโดนเตือนเห็นไหมลูกบอลลงแล้ว
บอลลงแล้วฝ่ายตรงข้ามจะได้บอลนะครับ
ได้ไหมบอลมา
ห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาดครับผม เปิดบอลมาแล้วสุดแรงเกิดเข้ามือครับผม แต่สติลใครได้ครับ
ได้ใครได้
ไม่ยอมพลิกปากน้ำได้บอลมาแล้ว
ปากน้ำได้ปากน้ำ ดูเขาบีบดิเขาเพชรดิ เห็นไหมเนี่ยนะเวลาเขาเพชรเนี่ยเนี่ย
เปลี่ยนตัวนักกีฬาครับผมรอสักครู่นะครับ มาผม มีการอัดฉีดชาบูเกิดขึ้นนะครับ
เปลี่ยนตัว <laughs>
ถ้าพลิกกลับมาชนะได้ครับ สีขาวได้นะครับที่เดินออกมาจากข้างนอกครับ จูนดีๆนะครับป้องกันฝั่งไหนจูนกันดีๆได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าคุกคลิก เยี่ยมทั้งคู่ครับจัมปอน ฟ้าได้นะผม เช็คดีๆนะครับเช็คดีๆ สุดแรงเกิดอีกหรือเปล่าสุดแรงเกิดหรือเปล่า มาแล้วหลุดมาได้แล้วหน้ามาสองครับ แต่ไม่ให้นะครับ ยังได้อยู่อ้าวหลุดมาอ้าวอย่าเกือบนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดหลุดมาเหมือนกัน สองคะแนนมีการฟาวล์เกิดขึ้นโอ้โห
โอ้ย
ต้องระวังนะครับผม
โดนโทษนะ อ่าโทษสอง
ลงนะครับ ได้โอกาสแก้ตัวหนึ่งลูกนะครับ
ใกล้หมดแล้ว
มาแล้ว rebound ไว้ได้อ้าวเข้ามือครับ ยังแย่งไว้ได้อยู่เบอร์สองพลิก นี่ส่งเข้าไปให้ ที่เอ็ดสองคะแนน
เรียบร้อยอีกแล้ว ตอนนี้เหลือ ใกล้จะหมดเวลายี่สิบเก้าวิแล้ว
มาแล้วเร็วครับได้ไหมลูกนี้ ยังยังไม่ได้ครับโดน steal กลับไป ออกบอลสูงมาเจ็ดสิบเจ็ดสามคะแนน เลยไปครับผม เวลาเหลือสิบหกวินาทีสุดท้ายครับผม แต้มสุดท้ายใครจะได้ไปครับ มาแล้ว ต้องมาแล้วลูกนี้ ต้องมาแล้วลูกนี้ สิบวิเท่านั้นต้องมาแล้วสองคะแนน ไม่ลงอยู่ดิ rebound ไม่ได้ไหมไม่ได้ มาครับห้า สี่ สาม
อ๋อ
หนึ่งเอาเกิดขึ้น
แหม
ครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม
หมดเวลาพอดี โอ้จบไปแล้ว
แต่นักกีฬายังคงข้องใจอยากขอยิงสักหน่อยครับไหนๆก็เป่าไปแล้วครับ
อ่า
ถามบอลนะครับผม
เอ้ายังไม่จบเหรอ
นักกีฬาคนอื่นเข้ามุมก่อนได้เลยครับมาลุ้นกันครับมีตั้งสามลูกให้ดูครับ ซ้อมวันละสี่พันลูกนะครับอันนี้ มีอัดฉีดนะครับสามลูกพันห้า ลูกแรก ไม่ได้ครับผมสงสัยไม่อยากได้ครับ ราคาไม่น่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับ มีเพิ่มเป็นลูกละพันเฉยเลยครับ ไม่ได้เลยครับหนึ่งพันก็ยังไม่เอาครับสงสัยอยากได้ลูกละหมื่น
อ่า
เอาลูกสุดท้ายสามพันเลยครับ ถ้าไม่ลงใจสามพันครับเสียเวลาซ้อมครับผม ไม่เหลือครับผม สุดยอดมาก
ฮ่าแถมแถม โอเคจบเรียบร้อย นี่ระยอง ปากน้ำแพ้ทีม Fighting นะครับยี่สิบสี่ต่อสี่นะครับ โอเค <laughs> นโมทำ ทำสองคะแนน อ่านี่จับมือแล้ว โอเค นี่มิตรภาพ
มากครับผมทุกคนสุดยอดไปเลยครับผม
ประสบการณ์ประสบการณ์ใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆ
สุดยอดมากครับ
ประสบการณ์ใหม่ๆเป็นไงบ้าง โอเค เยี่ยมแล้ววันนี้ทำไป เมื่อกี้หนึ่งลูกเมื่อกี้นะ
ไป เลอัพด้านซ้าย
<laughs> โอเค
มายังไงก็ไม่รู้คิดว่าไม่ลงด้วยฮึบก่อนทีนึงแล้วค่อยวาง
เออประสบการณ์ใหม่ๆโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่กลับไปพัฒนาเรื่อยๆนะ
อันนี้เป็นแมตช์แรกถือว่าเป็นแมตช์แรกจริง
นี่ อืมเม็ดแรกของเราเม็ดแรกของเรา
แม่
เออ
ทำไมเล่นดึงไอ้นี่จังวันนี้
หมดเลยนะ
ไอไอ
หมดไหม
quarter แรกกับ
ไม่น้องเอาเอาจริงให้โค้ชให้ไปอยู่ด้านนู้นน้องไม่ถนัดด้านซ้าย
เล่นดึงมากเลย
อืมโค้ชได้เล่นซ้าย
โค้ชได้เล่นซ้ายนะน้องไม่ถนัดด้านซ้าย
ไม่เป็นเป็นเพราะเพื่อนเขาไม่ได้เลย
ป้าย Queen of Pain อยู่เออ Queen of Pain อยู่กับโต๊ะ
เพื่อนไม่ได้ซ้ายเลยงั้นแต่น้อง
นี่นะครับภาพบรรยากาศที่สวนศรีเมืองนี่ คู่ต่อไปก็จะแข่งต่อนโมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
ฝากกดไลค์กด
บุมวิดบุมวิดบุมวิด
เอ่อกองเชียร์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้มาดูบรรยากาศการแข่งขันของบาสเกตบอลของนโมนะครับเป็นครั้งแรกที่แข่งแบบระบบจริงๆสัก นะ
สะใจเลยแต่นี่ยังไม่เหนื่อยนะ
เออระบบจริงๆอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์นะครับวันนี้วันนี้
ไปไปบอกเพื่อนไปสวัสดีโค้ชไป
อีก เอ่อโอเคบ๊ายบายไปเลย บรรยากาศมิตรภาพ
เอแคร์
นี่ นี่นะครับทีม วันนี้แพ้ไปโดย บรรยากาศแพ้ไปสองเกมแต่ก็โอเคนะ
เพราะเป็นเกมแรกด้วยน้องไม่เคยมาเล่นระบบทีมแต่ถ้าได้ระบบทีมน้องว่าทีมนี้ไม่แพ้ใคร
ถึง อืมโอเค
ใช่ไหม
นี่บรรยากาศการ
โอเค
บ๊ายบาย